ก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมลาฟ ก็ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมารีวิวอูซุยกันนะครับผมทุกคนนะ ก็จะเป็นตัว รูม100ที่แล้วนะครับผมที่ เราลงกับมุซันไปนะครับผมทุกคนนะ ก็จะเป็นแคปซูลเลยอย่างนี้เลยนะ ก็เดี๋ยวส่งให้ดูเลย แล้วกันนะครับผม เปิดให้ดูนี่ครับผมเป็นแคปซูลของอูซุยนะครับผมทุกคนนะ ก็อูซุยเนี่ยเปิดได้มาแล้วก็จะเป็นตัว limited นะครับผมก็จะเป็นแบบอย่างนี้เลยนะครับผม นี่นะครับผมก็จะมีเอฟเฟกต์นี่เห็นไหมเป็นดาบเห็นปะ ถ้าเราใส่ไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นดาบเหมือนแบบอูซุยถือเลยเห็นไหม โอเคทุกคนนะอ่ะ เห็นไหมถ้าเดินก็จะถือ2ดาบไปด้วยนะผมก็จะมีโซ่อยู่ด้านหลังเห็นปะเท่โคตรเท่เลยนะผมทุกคนนะ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวอูซุยเวล100กันนะครับผมทุกคนนะก็ damage อยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมทุกคนแล้วเกมนี้น่ะ เรื่อง <coughs> เนี่ยไอ้พวก passive เนี่ยเราต้องควรหาแล้วก็ควรที่จะแก้ทางมันให้ได้แล้วนะครับผมทุกคนนะก็สำหรับมือใหม่ก็สู้ๆกันแล้วกันนะครับผมทุกคนจุ๊บๆพี่เป็นกำลังใจให้นะครับผมทุกคนนะก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะครับผมขออย่างเดียวนะครับผมให้ไปดูโฆษณากันแป๊บหนึ่งนะครับผมทุกคนไปกัน เฮ้ยเจ้าหนู ฉันมีร้านมาแนะนำนาย ร้านนั้นมีชื่อว่า Pak mah Store ยังไงล่ะ มีบริการกด game pass rate 6 เป็นต้นไป แล้วก็มีบริการเติม Robux อีกนะครับผม แล้วก็มีบริการกดผลกด game pass ของเกมต่างๆ ให้ทุกคนมาใช้กันได้เลยที่ Pak mah Store ตอนนี้ rate 6อยู่นะจ๊ะ โอเคทุกคนมาเดี๋ยวจะมารีวิว <coughs> กันดีกว่ามา ก็ อูซุยนะครับผม วางไปประมาณ 1,250 นะครับผมสำหรับอูซุยของเรานะครับผมทุกคน โอ้เอฟเฟกต์นะครับผม โคตรเท่เลยนะครับผมทุกคนนะก็เดี๋ยวจะมาอัพกันนะครับผม 2,500 ไอ้2,250นะครับผม2,250อันนี้เวล100นะย้ำเวล100เลยนะดอกนะครับผม ก็เป็น skill แบบเหมือนกระโดดไปปะ แล้วกระโดดแล้วก็ทุ่มแล้วก็เป็นปาเสียงออกมานะครับผมทุกคนนะ แล้วก็ อัพไปอีกนะครับผม damage ก็จะขึ้นอยู่ที่ 7,294 แล้วนะครับผมทุกคนนะระยะ การโจมตีก็ประมาณ 18.5 เวลาการโจมตี 7.2 นะครับผมทุกคนอัพไปอีก3,250 นะครับผมก็จะเปลี่ยนท่าแล้วนะครับผมสำหรับ ชื่ออะไรนะ อูซุยอูซุยนะครับผมทุกคนนะ ก็ damage เนี่ย <coughs> จะอยู่ที่ 9,117 นะครับผมทุกคนเอาไปอีก 5,500 นะครับผม damage ก็จะถึงหมื่นแล้วนะหมื่นแล้วนะผมทุกคนก็ 7,000 เอาไป 18,000 แล้วนะครับผมทุกคนสำหรับอูซุยของเรานะครับผมทุกคนนะ18,000เวล100โอ้โห อูซุย โอเคเอาไปอีก 8,500 นะครับผมก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับผมก็มีแค่ damage แล้วก็ มันเปลี่ยนทุกอย่างนั่นแหละก็มี damage มีระยะเวลาการโจมตีระยะเวลา ระยะโจมตีนะครับผมทุกคนนะ ก็เอาไปอีก10,000ท่าก็จะเปลี่ยนเป็นทรงกลวยแล้วนะครับผม โอ้ยโคตรเท่ damage ก็จะอยู่ที่ 29,632 นะครับผม เวลาการโจมตีก็จะประมาณ 8.7 นะครับผมระยะวงก็ประมาณ 26.2 นะครับผมสำหรับอูซุยนะครับผม อัพไปอีกนะครับผม 15,000 โอเคตันแล้วนะครับผมทุกคนสำหรับอูซุยของเรานะครับผมทุกคนนะก็จะเป็น skill แบบนี้เลยทรงกลวยนะครับผม ระยะวงก็จะประมาณ 27.2 นะครับผมทุกคนเวลาการโจมตี 8.2 นะครับผม damage ก็ประมาณ 34,000 ถ้วนๆอ่ะ 4,000 ถ้วนๆโอเคทุกคน ทั้งหมดอูซุยวางได้กี่ตัวนะครับผม 1 2 3 4 5วางได้แค่5ตัวนะครับผมสำหรับอูซุยนะผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับรีวิวอูซุยนะผมนะเป็นเวล100สำหรับ อูซุยนะผมที่หาไม่ได้แล้วเป็นตัว Limited Edition ไปแล้วนะครับผมทุกคนก็ จบไปแล้วนะครับคลิปนะก็ อยากให้ทุกคน กดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้นะครับผมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับผมทุกคนนะ
お前はもう
ก็ อย่าลืมเข้าที่คอร์สกันด้วยนะครับผมทุกคนนะก็ไปละไม่มีอะไรจะพูดละก็
死んでいる。
เจอกันในคลิปหน้าครับผมหรือไม่ก็ในไลฟ์สดหน้านะครับผมทุกคนนะ จุ๊บจั่ว